เพื่อนคนนี้หัวใจจะเป็นสีชมพูได้แล้วนะฮะกรีนอัษฎาพรครองตัวเป็นโสดมาสักระยะใหญ่ๆ
แต่งานนี้หลายคนบอกว่าเธอเป็นอะไรที่น่าจะมีความในใจเกี่ยวกับหัวใจสีชมพู
อุ้ย
หลายคนจับจ้องว่าหน้าตาน่ารักแววตาสดใสเอ้าไม่รู้เหมือนกันไปเจอน้องกรีนหัวใจเป็นอย่างไรอัปเดตหน่อยเชิญค่ะ
ถามครับ
มีแค่คนคุยคนคุยอยู่ช่วงพัฒนาอยากอยากขอดูคนนี้ก่อนรู้จักกันประมาณนึงเป็นคนนอกวงการนอกวงการสามเดือนค่ะก็เวลาเราคุยเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรายิ้มได้เราเราเครียดจากงานเนี้ยเราได้คุยกับเขาเรารู้สึกว่าเออเรามีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยคนโสดมานานอะเนาะพอมันมีอะไรเข้ามามันก็แบบเอ้ยมันก็เออกระปี้กระเป๋าเบาๆพี่ก็เรื่องความรักอะเนาะมันก็ต้องยิ้มป้าใครจะมาแบบภาษามันรู้สึกได้อะไรเงี้ยกิ้งแค่รู้สึกว่าเขาเข้ามาในช่วงจังหวะที่แบบว่าเราเครียดเราเราเจอปัญหารอบด้านรอไปก่อนแบบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นจริงๆก็เป็นคนจริงจังกับใครอยู่แล้วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าชัวร์จริงๆอ่ะก็ไปต่อกับคนคนนี้เลยอะไรเงี้ยที่บ้านก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะแต่ก็เหมือนแบบว่าให้เราแบบค่อยๆดูกันไปไม่อยากให้เราเสียใจแค่นั้นแหละหมายถึงว่ามีก็มีบอกเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็แบบแล้วแต่เราอะไรเงี้ยแต่เขาก็รู้ว่าอ๋อคนนี้หรออะไรอย่าเพิ่งเรียกว่าแฟนได้ไหมล่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมาอย่างเงี้ยถ้ามันชัวร์ถ้ามันชัวร์ก็อาจจะมี moment นั้น
มีคนคุยแต่ถ้ามันชัวร์เดี๋ยวกรีนจะบอกอีกทีแต่ตอนืนี้อากับกริยาของเธอเธอหัวใจสีชมพู
อ ม อันนี้ก็คือเท่าที่เรารับรู้เธอ happy เรา happy
ใช่
ถึงแม้ว่าเราอยากจะใส่ใจเพิ่มเติม
เดี๋ยวพี่ใส่ใจอยู่แล้วค่ะ
<laughs>
<laughs>